ค่ะไปดูเรื่องของการออกหน่วยช่วยเหลือประชาชนนะคะโดยหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พอสวออกให้บริการประชาชนที่บ้านหนองเต่าตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่โบสถ์คริสตจักรบ้านหนองเต่าตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสในเขตท้องถิ่นทุรกันดารพอสวประกอบด้วยทันตแพทย์ครูกศนกลุ่มออฟโรดและอาสาสมัครออกให้บริการส่งเสริมทันตสุภาพเช่นตรวจฟันถอนฟันและให้คำแนะนำการดูแลรักษาฟันโดยมีประชาชนและเด็กนักเรียนในหมู่บ้านหนองเต่าและหมู่บ้านใกล้เคียงเข้ารับบริการตรวจฟันถอนฟันกว่าหนึ่งร้อยคนโอกาสนี้กลุ่มสจออฟโรดจากจังหวัดนนทบุรียังได้ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเจ้าหน้าที่และประชาชนที่มารับบริการด้วย
สำหรับหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่เพื่อประชาชนด้อยโอกาสในเขตท้องถิ่นทุรกันดารครับ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิพอสวขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในระยะแรกได้จัดส่งรถทันตกรรมเคลื่อนที่ สาม คัน พร้อมเครื่องมือและเวชภัณฑ์ทันตกรรม ให้บริการประชาชนด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลโดยมีอาสาสมัครทันตแพทย์และอาสาสมัครอื่นๆ จากทั่วทุกภาคไปให้บริการส่งเสริมทันตสุขภาพ แก่พี่น้องประชาชนในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศครับ